ปัจจุบันการหาเงินออนไลน์เป็นที่หมายตาของใครหลายคนนะครับ เพราะนอกจากจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้ว หากจับจุดถูกยังสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามปัจจุบันการหาเงินออนไลน์ได้จริงแบบไม่ต้องลงทุนนั้น หากตัดพวกขายตรงหรือว่าหลอกขายคอร์สออกไปแล้วเนี่ย ก็จะเหลือตัวเลขจำนวนหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะนำมาแนะนำเป็นทางเลือกสำหรับทุกคนที่ต้องการหาเงินออนไลน์ได้ วันนี้เว็บไซต์ bkklovehoro.com จะมาแนะนำแอปหาเงินเข้าบัญชีที่ทุกคนสามารถใช้เป็นแหล่งรายได้ออนไลน์ หรือเป็นงานเสริมทำที่บ้านได้ครับ ตามมาดูกันเลย สำหรับแอปหาเงินเข้าบัญชีแอปแรกที่ทุกคนควรมีไว้ติดสมาร์ทโฟนนะครับ ก็คือแอป Streaming หรือพูดกันตรงไปตรงมาเลยก็คือแอปเล่นหุ้นนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะสามารถใช้งานแอป Streaming ได้หาเงินได้ เราจะต้องลงทะเบียนเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ต่างๆก่อนนะครับ ซึ่งปัจจุบันธนาคารพาณิชย์แทบทุกแห่งก็มีบริการเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการความสะดวกสบายในการโยกย้ายเงินเข้าออกพอร์ตหุ้นของเรานะครับ ผมก็แนะนำให้เปิดพอร์ตหุ้นกับธนาคารที่เรามีบัญชีใช้งานบ่อยๆ หรือมีบัญชีเงินเดือนอยู่ก็จะดีนะครับสำหรับใครที่ต้องการ option อื่นๆ อย่าง Marketing ที่คอยให้คำปรึกษาในการลงทุน หรือว่าค่าธรรมเนียมการซื้อขายที่ค่อนข้างจะต่ำกว่าที่อื่นนะครับ ก็มีตัวเลือกบริษัทหลักทรัพย์อีกมากมายนะครับ โดยเราสามารถตรวจสอบรายชื่อได้ที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ สำหรับการหาเงินออนไลน์ผ่านแอปสตรีมมิ่งนั้น หรือว่าการเล่นหุ้น กูรูทั้งหลายเนี่ยแนะนำนะครับ ตลอดเลยว่าควรใช้เงินเย็นเป็นหลัก เพราะการเล่นหุ้นเป็นการลงทุนโดยใช้เงินต่อเงิน ไม่ใช่การเล่นพนัน แต่ก็เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง และผลตอบแทนสูงตามหลัก High Risk High Return นะครับ ที่สำคัญผู้ที่ต้องการหาเงินเข้าบัญชีผ่านแอป Streaming จะต้องหมั่นศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการเล่นหุ้นสายการลงทุนเน้นคุณค่าหรือว่า VI หรือว่าสาย Day Trade ต้องหัดต้องอ่านกราฟ แล้วก็งบการเงินให้เป็นก่อนที่จะเข้าสู่ตลาดทุนนะครับ เพราะการลงทุนประเภทนี้มีความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงมากๆ หากไม่ใช้เงินเย็นจริงๆเนี่ย ผมไม่แนะนำให้กู้เงินมาเล่นหุ้นโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะมันคือการเดิมพันไม่ใช่การลงทุนครับ นอกเหนือจากการเล่นหุ้นแล้วก็คงหนีไม่พ้นคริปโตเคอเรนซีหรือว่าบิตคอยน์ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะครับ เป็นทางเลือกหนึ่งของคนที่ต้องการหารายได้เสริมจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันก็มีแอปสำหรับการขุด หรือว่าตัว miner คริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะนะครับ ก็คือตัวแอป Crypto Tap Pro ซึ่งเป็นแอปสำหรับการขุด Bitcoin มีให้บริการติดตั้งทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS แต่ทุกท่านจะต้องเสียเงินลงทุนเล็กน้อยนะครับ ซึ่งราคาในอดีตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 60-80 บาท แต่ปัจจุบันก็มีการปรับราคาลงมาให้จับต้องได้มากขึ้นอยู่ที่ประมาณ 19-25 บาทนะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอป CryptoTab Pro แล้วเนี่ย ทุกท่านจะสามารถเข้าใช้งานแอปด้วยการลงชื่อผ่านGmail ของเรานะครับ โดยสามารถเปลี่ยนเครื่องไปใช้งานอื่นได้ด้วย ก็สามารถเข้าใช้งานบัญชีได้ตลอดทุกที่ทุกเวลานะครับ ซึ่งเข้ามาใช้งานแอป CryptoTab Pro นะครับ มันก็สามารถที่จะทำงานด้วยตัวเองอย่างอัตโนมัติด้วยการที่เราเปิดทิ้งเอาไว้นะครับ โดยสามารถเข้ามากดย้ำได้ทุกๆ 3 ชั่วโมง ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่เป็นนักขุดบิตคอยน์อยู่แล้ว แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการทำเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ สำหรับแอปหาเงินเข้าบัญชีอีกแอปหนึ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือแอป Blockdit นะครับ ซึ่งใครที่ ติดตามเพจลงทุนแมนเป็นประจำเนี่ยก็น่าจะพอรู้จักแอปเขียนบทความได้เงินแอปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ แอป Blockdit เนี่ยเป็นแอปที่เราสามารถที่จะเข้าไปเขียนบทความได้ทุกประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวชีวิตของเราเนื้อหาสาระความรู้ต่างๆ ซึ่งผมก็แนะนำนะครับว่าให้เราเขียน ความรู้ที่เราได้รับมาในชีวิตประจำวัน หรือว่าเป็นประสบการณ์เฉพาะของเราก็จะทำให้มีคนสนใจเยอะ การ หาเงินประเภทนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องรอยอดคลิกจากโฆษณา หรือว่ารอเงินว่าจ้างจากผู้ที่จ้างให้เราเขียนบทความนะครับ เพราะว่าตัวแอปเนี่ยจะจ่าย เงินค่าบทความให้กับเรา แม้ว่าเงินของแอป Blockdit เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แต่ว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการ หารายได้เสริมนะครับ เลิกงานกลับบ้านไม่รู้จะทำอะไรก็ลองนั่งเขียนดูก็ได้ ใครที่เขียน พวกบล็อกอยู่แล้ว หรือว่าเขียนลง Facebook อยู่แล้วเนี่ยเราเปลี่ยนแพลตฟอร์มมาเขียนให้ Blockdit เนี่ย ก็จะมีผู้ติดตามหรือมี audience อยู่พอสมควรอยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปหา traffic ใหม่ด้วยตัวเอง เราสามารถที่จะเขียนบทความอย่างเดียวลงไปได้ แล้วถ้าเกิดว่าบทความของเราเนี่ยมีคนสนใจมาก เราก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากบทความที่เราเขียนเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของเราเองนะครับ ซึ่ง มีหลายคนนะครับที่เป็น นักเขียนที่ อาจจะไม่ได้ ชื่อดังอะไรมากมาย แต่ว่าสามารถสร้างรายได้เนี่ยเป็นหลักหมื่นจากแอป Blockdit ได้ด้วยการที่เขาเขียนบอกเล่าประสบการณ์ของตนเอง หรือว่า สิ่งที่เขาไปอ่านหนังสือ หรือว่าไปดูหนังไป หาความรู้อย่างที่อื่นมา แล้วก็มาย่อยให้คนเข้าใจครับ ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งในการหารายได้เสริม ซึ่งเราสามารถทำกันได้ในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้เว็บไซต์ bkklovehoro.com ก็ต้องขอลาไปก่อน สำหรับใครที่ต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ การเงินการลงทุน การหารายได้เสริม แล้วก็ How to ต่างๆ ก็รบกวนกด Subscribe Bkklovehoro Channel ไว้ด้วยนะครับ จนกว่าเราจะพบกันอีกสวัสดีและขอบคุณครับ